สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนการวางผ้านะคะและอย่างที่บอกว่าผ้านี่ชิ้นนี้มันเป็นผ้าเพ้นท์นะคะนี่เขาสั่งเพ้นท์ตามนี้เลย ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันมีสองช่อไง เพราะฉะนั้นเราก็จะวาง หน้าแล้วก็หลังนะคะอ่ะก่อนจะวางเราก็ดูตามลายของมันนะคะ อย่างที่อ้อยวัดไว้อะที่ว่าเขาให้เจ้าของลองอะนะ คืออ้อยจะลงประมาณนี้ค่ะ จากเส้นเนี้ยนะลงเนี้ยเพราะการที่เราใช้เนี่ยทั้งหมดอะมันเหมือนกับตรงเนี้ยมันสูงมากเกินไปไง เวลามันอยู่ที่ชายอะมันจะมองดูประเดิดอะก็เลยว่าอ้อยก็เลยเอาลงอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะคะ ก็อยู่อยู่ที่เส้นประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะวางทุกครั้งเราต้องเลือกลายที่มันสวยอะ ที่สวยกว่าและผ้าไม่มีตำหนินะให้มันอยู่ข้างหน้าค่ะ นี่นะคะอ้อยก็ดูแล้วนะ รู้สึกว่าลายตรงช่วงเนี้ย รู้สึกว่าลายช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะมีตำหนิมากกว่าในช่วงนี้นะคะ เราก็เอาไว้ข้างหลังนะคะ ตัวนี้ข้างหน้ามันสวยกว่า เราก็เอาข้างหน้านะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาขีดกันค่ะ ขีดก่อนนะ ก่อนที่เราจะวางเราต้องขีดกำหนดลายมันก่อนค่ะ นี่ขีดจากชายนี่นะคะ ขีดลงมาก่อนนะคะ เอาแนวไว้ก่อนนะ อ่ะสามเซนสามนิ้วครึ่งค่ะ อ่ะที่อ้อยวัดไว้นะ สามนิ้วครึ่ง นี่เราก็ขีดอย่างนี้ก่อน เอาเส้นนี้ขึ้นมาก่อนเลย นี่ขีดนี้นะคะ เราจะได้ตามนี้นะ ขีดยาวไปก่อนนะ ขีดด้านโชว์นี่แหละ เราจะได้มองดูง่ายๆนะคะ ขีดไปก่อน สามนิ้วครึ่ง กระโปรงตัวนี้ไม่ได้อัดกาวนะคะ แต่ว่าจะมีซับในให้ ซับในก็ชิ้นนี้นะคะ นี่ซื้อมาแล้ว ซับในเราจะไม่ยาวถึงถึงถึงชายนะคะ เอาแค่ประมาณแบบว่าเลยเข่าลงมาหน่อย มันจะได้ไม่พลุงพลังมาก เพราะผ้ามันดีไง ผ้ามันเป็นคอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย ผ้าดีมากเลยอะ ที่เขาจะมาเพ้นลายเนี่ยอ่ะทีนี้เราขีดเมื่อขีดได้แล้วอย่างที่บอกว่าตรงนี้เราต้องการลายให้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็วางค่ะ นี่เราก็จับเดี๋ยวตรงนี้มันมีเรือสองลำใช่ไหมเราก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะเนี่ยจับให้มันเป็นสันทบเลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะเปลืองเห็นปะเนี่ยแต่ไงเราก็ต้องยอมนะคะ เพราะว่าเพื่อให้ว่าลายเรือน่ะมันจะได้อยู่กลางหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะได้อย่างนี้ จับจับกึ่งกลางเรือสองลำให้มันอยู่กึ่งกลางกันแล้วก็จับชายผ้าเนี่ยให้มันตรงกันค่ะ เนี่ยนะคะ นี่ได้แล้ว กึ่งกลางไหม ถ้าไม่กึ่งกลางเราก็ทำให้มันกึ่งกลางนะคะ เมื่อเราวางชิ้นหน้า แพทเทิร์นมันวางไม่ถนัดมันต้องคว่ำไงอย่างเงี้ย เราต้องกลับไปดูก่อนนะคะกลับกลับไอ้นี่มาเนี่ยตรงนี้มันจะไปอยู่ข้างล่างแทนมันจะวางลำบากเลยนะแต่เรารู้แล้วว่าผ้ามันพอนะ อ่ะเราก็กลับมันมานะคะเพื่อเราจะได้วางให้มันง่ายๆนะ นี่วางเลยจ้าชายก็อย่างที่บอกอะตามกำหนดนี้เลยค่ะทบหน้าทบหลังนะคะไปฟิตข้างค่ะเพราะว่าลายมันตัดต่อไม่ได้นะนี่วางเลยนี่ชายที่เราติ๊กไว้เนี่ยเห็นปะวางเนี่ยค่ะเส้น pattern อยู่ที่เส้นนี้เลยเวลาเราตัดเราก็เผื่อตรงนี้นะ อ่ะตัดเลย เอาหินวาง ถ้าทุกคนมีเข็มหมุดก็ใช้เข็มหมุดนะคะวางสันทบเหมือนเดิมนะวางให้ชิดค่ะอย่าให้เกินและอย่าให้ขาด เพราะว่าถ้าเราวางไม่ดีเนี่ยสร้าง pattern ดีแค่ไหนอะถ้าเราวางไม่ดีอะมันก็จะ มันจะไม่พอดีอะค่ะ เราจะสันทบให้มันดีนะคะเมื่อเราได้แล้วเราก็ตัดค่ะ ตรงชายตรงนี้อ้อยต้องการพับอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะเท่ากับว่าเราต้องตัดสองนิ้วนะเอาไว้พับเข้าไปข้างในครึ่งนิ้วค่ะเพราะฉะนั้นเราตัดอยู่ที่สองนิ้วเลยจากชายเนี่ย จากเส้น pattern เนี่ยวัดลงมาสองนิ้วแล้วก็ขีดอย่างเงี้ยค่ะ ขีดอย่างเงี้ยนะ อ่ะเราก็ตัดเลยค่ะข้างบนนี้ก็เผื่ออยู่ที่ครึ่งนิ้วนะคะตัดกะกะเลยและตรงนี้ก็คือเผื่ออยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆเวลาเราไปโค้งเราเหลือแค่หนึ่งนิ้วค่ะ นี่เราตัดเผื่อไว้ก่อนนะ นี่แล้วตรงนี้ก็คือตัดเส้นนี้เลยสองนิ้วเนี่ย นี่เพราะว่าเดี๋ยวเราพับนิ้วครึ่งไงไอ้ที่ว่าข้างในที่มันเหลือเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ข้างใน ก็จะได้อย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้เราก็กิ้งนะคะ เวลาเรากิ้งเราก็หาคาร์บอนที่มันแจ่มๆหน่อย นี่เลยคาร์บอนใหม่กว่า นี่เวลาเรากิ้งคาร์บอนนะคะก็เลือกคาร์บอนให้มันกิ้งให้มันสว่างจากผ้า นี่วางนี้นะคะก็กิ้งที่เอวก่อนนะ กิ้งที่เอวเลยค่ะกิ้งเส้นบนนะคะอย่างที่บอกว่าเอวเนี่ยมันมีเส้นบนนะ เราก็ขยับมันตรงนี้ก็กิ้งเกล็ดค่ะ เกล็ดอันนี้ก็อย่าลืมนะเอาไว้เย็บกิ้งค่ะปลาย กิ้งมาที่ปลายเกล็ด แล้วก็กิ้งตรงกลางไว้ กิ้งตรงกลางติ๊กหัวไว้เอาไว้เอาไว้จับเย็บ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไอ้นี่เราก็ติ๊กปลายมันไว้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากติ๊กผ้าให้มันเป็นรอยนะเนี่ยไม่ต้องติ๊กอย่างเงี้ยเนี่ย อ่ะ ทีนี้เราได้นี่แล้วใช่ไหมเราก็มาข้างค่ะ เอามือกดไว้แล้วก็ไปเนี่ย คาร์บอนในสอดตรงกลางมันก็จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยไงเพราะเราพับไปสองฝั่งไงคาร์บอนอ่ะ อ่าเหลือกิ้งชายค่ะ ชึบนี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะอ่ะก่อนจะเอาออกก็ดูกันนะกิ้งหมดยังกิ้งหมดแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ไงชายมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่ได้นะหนึ่งชิ้น นี่ก็บานแล้วเห็นปะ ข้างบนเดี๋ยวเวลาเย็บกงเย็บเกล็ดก็จะบานแหละมันก็จะมองดูเรียวๆแล้วอ่ะเราได้ชิ้นหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดอีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นหลังนะคะเราก็เหมือนเดิมนะหาค่ะ หาเนี่ยจับจับเรือเนี่ยให้มันอยู่กึ่งกลางกัน มันก็จะเปลืองผ้าหน่อยนะคะ ทับเหมือนเดิมนะคะเหมือนชิ้นหน้าเลยตัดเท่ากันเขาเรียกว่าแพทเทิร์นตัวนี้มันหน้าหลังเท่ากัน วางเลย เมื่อได้แล้วเราก็วางเลยจ้า นี่ชายเหมือนเดิมนะ วางกำหนดเลยค่ะ วางเส้นชายให้ตรงกันแล้วก็ค่อยไล่ไป ไล่ขึ้นไปนะเนี่ยให้สันทบมันดีๆค่ะ นี่นะมองดูไม่ไม่ขาดไม่เหลือนะคะแล้วก็ตัดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ลืมติ๊กชายไว้ สองนิ้วกะไม่ค่อยถูกอ่ะแล้วก็วัดติ๊กไว้เนี่ยค่ะ นี่นะตัดเส้นชายสองนิ้วนี่แหละที่เราวัดลงมาเนี่ยเอาไว้เผื่อสอย พับสอยหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะดูว่าเออผ้าที่มันอยู่ข้างในมันคืออย่างนี้นะเราก็ติ๊กไว้เวลาเราทำคงทำขอบเราจะได้ไม่ต้องมาหามันนะ ติ๊กด้านในผ้ามันเนี่ยนี่คือเรือเป็นเศษอย่างนี้ค่ะ เราไว้ทำขอบนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะมากิ้งกันค่ะ และกิ้งก็เหมือนเดิมนะกิ้งเส้นที่เส้นเอวค่ะ กิ้งเส้นล่างนะคะเส้นสีแดงที่เรา ที่เราเก็บเอวอยู่เส้นล่างนะคะในสีแดงเนี่ยนะ เราสร้างแพทเทิร์นหน้าหลังอยู่ในตัวเลย เขาเรียกว่าส่ง A น้อยค่ะอย่างเงี้ย A เซนสองเซนเนี่ย N A น้อย ถ้า A เยอะๆเดี๋ยวเราต้องสร้างแบบนั้นแยกมันต้องปิดเกล็ดและแยกแบบอันนี้มัน A น้อยๆก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มองดูไม่แน่นะทีนี้ก็เหลือแต่อะไรเหลือเกล็ด นี่ก็ได้ค่ะ อ่ะเมื่อได้ครบแล้วเราก็อ่ะดูชายทีกิ้งอยากกิ้งแล้ว แล้วก็พอมันค่ะอ่ะทีนี้นี่ก็จะได้อย่างนี้ค่ะนี่ก็จะได้สองชิ้นนะคะ อันนี้เราก็ทำสัญลักษณ์ว่าเป็นหลังนะคะ นี่เป็นหลังนะทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเวลาเราเข้าเนี่ยตัวมันจะได้ไปอยู่ชิ้นหลังนะคะ เนี่ยก็สวยไหมอ่ะสวยเนาะ เนี่ยค่ะได้แล้วทีนี้เราจะมาตัดซับในกันค่ะซับในอ้อยตัวนี้ อ้อยซื้อมาแค่เจ็ดสิบเซนนะคะเพราะว่าไม่เอาถึงชายเลยค่ะ เพราะว่ามันกระเป็นกระโปรงยาวไงเอาแบบลุ่มล่ามมากเกินไปเอาเดี๋ยวแค่นี้ก็พอให้มันเลยเข้ามา นี่ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะเราก็วัดค่ะ วัดว่าเออมันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะ ขึ้นมาประมาณเจ็ด ขึ้นมาประมาณหกนิ้วครึ่งนะ หกนิ้วครึ่งหรือว่าจะวัดจากเอวลงมาก็ได้แล้วแต่นะซับในช่วงนี้แล้วแต่ใครเอาบางคนก็อาจเอาสั้นกว่านี้ก็ได้หรือว่าจะเอายาวยันชายก็ได้ถ้ายาวยันชายเนี่ยเวลาเราเย็บอะเย็บขึ้นมาหนึ่งนิ้วค่ะถ้ามันสูงจากชายล่างเนี่ยจากชายตัวนอกอะหนึ่งนิ้วก็ได้นะ สมัยก่อนก็ทำอย่างนั้นแหละสมัยนี้ไม่เอาแล้ว เอาแบบว่าไม่ต้องยาวมากอะตัวนี้อ้อยเอายาวยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดครึ่งนะคะจากเอววัดลงมายี่สิบเจ็ดครึ่งค่ะ นี่วัดตรงนี้นะนี่เราก็ขีดตรงนี้ค่ะ ติ๊กไว้ ติ๊กไว้ยี่สิบเจ็ดครึ่งเท่ากับขึ้นหกนิ้วครึ่งค่ะ นี่ขึ้นหกนิ้วครึ่งนะคะทำติ๊กติ๊กไว้อย่างเงี้ย ขึ้นหกนิ้วครึ่งอยู่ที่เส้นนี้เวลาเย็บเสร็จแล้วมันจะอยู่ที่ที่รอยอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวอ้อยจะสอนการวางทีเดียวเลยนะ นี่ถ้าเกิดว่าผ้าที่มันเป็นซับในเราวางทีเดียวเลยค่ะอย่างที่บอกว่าตัวนี้มันเป็นทบหน้าทบหลังไงเราก็จับทบอย่างเงี้ยค่ะจับไปเลย นี่จับอย่างนี้เลยค่ะ นี่จับผ้าทบอย่างนี้นะจับให้เรียบอย่างเงี้ยแล้วก็วางทีเดียวเลยค่ะก็จะได้ทั้งหน้าทั้งหลังในตัวเลยตัดครั้งเดียวนะ เนี่ยค่ะตัดอย่างนี้เลยนะ นี่วางทบให้ดีค่ะ วางอย่างนี้ อ่าชายนี่ก็จับให้มันพอดีกัน ก่อนจะไอ้นี่เราจับเนี่ยเชิงมันให้ดีก่อน จับให้มันเท่าๆกันนะเนี่ยเวลาจะเหลือมจะได้ผ้ามันเหลือเท่ากันอย่าให้มันเยื้องค่ะแต่ก็เวลาวางสันทบเราก็จัดมาดีๆให้มันเท่ากันเหมือนที่เราวางชิ้นนอกก็แหละ แต่ชิ้นในเหมือนกับเราไม่ต้องเป๊ะมากเหมือนชิ้นนอกไงเราสามารถวางซ้อนได้เลยอ่ะ อ่ะนี่ก็จะได้เห็นปะเนี่ยตัดออกมามันจะได้ทีเดียวสองชิ้นเลยนะคะ อ่ะตรงนี้มันเหลือเยอะไปเราก็ขึ้นมาตรงชายตรงเอวนะ นี่ค่ะอ่ะทีนี้เราก็ตัดค่ะตัดเลยนะ ตัดอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งค่ะเผื่อข้างนะ เพราะมันเป็นซิปข้างนะคะ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะอ่ะกิ้งเลยเวลาเรากิ้งเนี่ยเราต้องใช้คาร์บอนสองแผ่นค่ะ นี่นะแผ่นที่มันเป็นชัดๆเนี่ยอันที่ใหม่กว่านะให้มันอยู่อันล่าง นี่เราก็วางนี้สอดแทรกไปอ่ะ สอดแทรกเนี่ยคู่คู่ล่างเนี่ยหนึ่งหนึ่งคู่นะแล้วก็มาคู่บนค่ะมาคู่บนนะเห็นปะ ไอ้ไอ้ชิ้นที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ต้องใส่นะ อ่ะสรุปว่าสองชิ้นแรกเนี่ยใส่นะใส่อ่ะคู่นี้นะ นี่อันนี้สองชิ้นบนเราก็ใส่อย่างนี้แทรกไปค่ะ นี่เราก็กิ้งทีเดียวเลยนะคะ กิ้งเส้นบนก่อน แล้วก็กิ้งเส้นล่างกิ้งไปเลยเดี๋ยวเรามาเลือกเอาเรารู้ว่าเส้นล่างมันเป็นชิ้นหลังไงอ่ะเราได้แล้วนะเราก็เอาออกเอาออกเสร็จปุ๊บเราก็เอานี่วางไว้ เพื่อไม่ให้มันล็อกไม่ให้มันมันเคลื่อนไปไหนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาวางเหมือนเดิมค่ะ สอดที่คู่ละคู่แรกคู่ล่างอ่ะแล้วก็มาคู่บนค่ะแล้วก็วางเงี้ย ขยับไปเรื่อยๆกิ้งทีเดียวเนี่ยอันนี้เราจะกิ้งทีเดียวหน้าหลังเลยนะ นี่ นี่ถ้ามันเป็นทรง A ถ้ามันเป็นทรง A กระโปรงตัวนอกอ่ะมันไม่ผ่าแต่เวลาซับในเราต้องการให้เดินสะดวกเราผ่าขึ้นมาได้นะคะจากเส้นที่เราติ๊กไว้เนี่ยหกนิ้วครึ่งเนี่ยเราวัดขึ้นมานะ วัดขึ้นมาประมาณแปดนิ้วก็ได้ค่ะเนี่ยเอากะกะเอาอ่ะเออเนี่ยให้มันอยู่ประมาณเนี้ยเวลาเดินมันจะได้ไม่ตึงไม่รั้งนะคะเนี่ยมันก็จะทำให้เดินสบายมากขึ้นถ้าถ้ากระโปรงตัวนั้นเป็นซิปหลังเราก็ผ่าหลังแต่ถ้ามันเป็นซิปข้างเราก็ผ่าข้างค่ะโดยที่ผ่าข้างซ้ายเหมือนด้านซิปเลยนะอ่ะทีนี้เราได้ตรงนี้นะอ้อยเอาจากตรงนี้วัดขึ้นมาแปดนิ้วนะคะเนี่ยเราก็จิ้งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะได้เส้นเวลาเราเย็บอ่ะเราก็ผ่าข้างซ้ายไปด้วยค่ะสำหรับซับในนะ อ่ะตรงนี้เราก็กิ้งชายค่ะ ว่าเวลาเสร็จออกมามันจะได้เท่ากันนะ จากชายวัดขึ้นมาหกนิ้วครึ่งอ่ะมันก็จะได้ตามเส้นที่เราติ๊กๆเนี่ยก็กิ้งลงไปค่ะ นี่ก็จะได้ ทีนี้มันเหลืออะไรเหลือเกล็ดรู้สึกว่ายังไม่ได้กิ้งเกล็ดนะคะก็เหมือนเดิมค่ะสอดตรงกลางนะ นี่แล้วก็สอดตรงกลางเนี่ยคู่บนอีกแล้วก็กิ้งทีเดียวเลย ชึบ นี่แล้วก็นี้ก็ติดปลายไว้แล้วก็กิ้งกลางไว้เอาไว้จับเย็บ นี่ก็จะเสร็จแล้วค่ะนี่ได้เลยนะ สองเส้นค่ะ นี่ก็จะได้นี่ละนะนี่ เห็นไหมมันก็จะได้มาสองชิ้นเลยค่ะเนี่ยทีเดียวเลยเห็นปะเราก็ดูว่าคู่คู่บนน่ะมันคือเส้นแรกไงเส้นบนไง เราก็ขีดค่ะ ขีดแต่งนะ เนี่ยขีดแต่งเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยโลโลบนอันเนี้ยมันเป็นเส้นบนแต่พอเป็นเส้นล่างเนี่ยเราก็เราก็ติ๊กเส้นล่างมันค่ะ เนี่ยเราก็ทำสัญลักษณ์ว่าชิ้นล่างมันอยู่อันนี้นะนี่ เป็นสองขีดหรือเป็นอะไรก็ได้ อย่างชิ้นหน้าอ้อยก็ส่วนมากอ้อยชิ้นหน้าอ้อยจะทำเป็นกากบาท นี่ก็จะรู้ว่าเวลาเราจับใส่กับตัวมันจะได้เข้าถูกที่ถูกทางของมันนะเนี่ยค่ะก็จะเป็นสองชิ้นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเวลาตัดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แบบนี้นี่อ่ะทีนี้เราก็เหลือเหลืออะไรเหลือตัดขอบเนาะเอาวางขอบนะ ขอบตัวนี้อย่างที่บอกว่าเอวยี่สิบเก้าครึ่ง เราก็วางค่ะใช้ ผ้ากาวเคมีเนี่ยนะตัดออกมาเลย วางไม้บรรทัดที่เลขเจ็ดค่ะ เคยมีสอนนะ อยู่ที่ P E P เท่าไหร่เดี๋ยวอ้อยขึ้นมาให้นะนะอันนั้นสอนละเอียดอันนี้ก็คือระวังเลขเจ็ดนะคะ เอาเส้นขอบล่างมันมาหลังจากนั้นเราเอาขอบใหญ่หนึ่งนิ้ว มีสอนละเอียดกว่านี้นะเดี๋ยวจะให้ลงใส่ อี พี ไว้ว่าไปดูอันนั้นเลย นี่เราขอบหนึ่งนิ้วเราก็วัดจากขอบล่างที่เราต้องการเนี่ยวัดขึ้นมาค่ะ วัดขึ้นมานะ นี่ก็จะได้อย่างนี้ค่ะแต่ทีนี้แบบว่านี่เราไม่ได้กัดอะไรไว้ไงเราก็กัดเข็มหมุดมาหน่อย กัดเข็มหมุดไว้นะคะเดี๋ยวเราเวลาวัดขอบไงมันจะได้ไม่ไม่หนีไปไหนเดี๋ยวเวลาเราตัดนะ อ่ะตัดไปสักสี่ห้าตัวนะ เราก็ดูเราก็วัดขอบบนค่ะให้ได้ยี่สิบเก้าครึ่ง ยี่สิบเก้าครึ่งครึ่งของยี่สิบเก้าครึ่งเท่าไหร่ เท่ากับสิบสี่ สิบสี่นิ้วสามกระเบียดนะ สิบสี่นิ้วสามกระเบียดเนี่ยมารวมกันอีกอีกชั้นหนึ่งไงมันทบอยู่ไง มันก็จะได้ยี่สิบเก้าครึ่งสิบสี่นิ้วสามกระเบียดนะคะแล้วก็ติ๊กค่ะมันได้เส้นนี้นะ ทีนี้มันจะต้องมียื่นยื่นเข้าไปข้างในแล้วก็เผื่อไปที่ประมาณนิ้วสามกระเบียดค่ะ นี่นะคะเผื่อยื่นเอาไว้แบบว่าเผื่อขอบเขา เผื่อขอบเขาอ้วนผอมอะไรเงี้ยเราเอาไว้เผื่อผ้าให้เขาแล้วตรงผ้าตรงเนี้ยมันจะต้องมาติดตะขอไง มันมันต้องมีเผื่อให้นะคะหลังจากนั้นเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดขอบบนก่อนเนี่ยตัดตามเส้นที่เราขีดไว้เนี่ย นี่ แล้วก็ตัดขอบล่างนะคะ ตัดขอบล่างอ่ะทีนี้กระโปรงอ่ะมันเป็นซิปข้างไงเราก็ตัดจะซิปข้างหรือซิปหลังอ่ะเราต้องตัดข้างบนเนี่ยทิ้งไปค่ะตามเส้นที่เราติ๊กไว้อ่ะสิบสามนิ้วสามกระเบียดเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยที่ยื่นไปสามสามนิ้วสามกระเบียดเนี่ยเราเอาไว้เป็นชิ้นชิ้นรองนะคะ เราก็ทำสัญลักษณ์ว่าเวลาเรารีดแป้งเปียกหรือว่าเวลาเราเนากับตัวเสื้อน่ะไอ้ด้านที่ข้างบนเนี่ยเราทำสัญลักษณ์กากบาทไว้เนี่ยอย่างเงี้ยนะ กากบาทไว้อะเนี่ยอย่างเงี้ย กากบาทไว้ให้รู้ว่าเวลาเราแปะแป้งเปียกคือต้องแปะฝั่งนี้นะเวลาเราเข้าขอบมันจะได้เข้าถูกนะคะ เพราะว่าด้านที่เป็นตอนนี้มันจะเป็นด้านที่ตะขอตัวบนไง คือมันจะเกยมันจะเกยซ้อนอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหม มันจะเกยซ้อนอยู่เนี่ยค่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันจะยื่นเข้าไปแล้วก็ติดตะขออยู่ตรงนี้ไง นี่ก็จะเป็นนี้ค่ะนี่ก็จะเป็นขอบ ขอบตัวนี้ก็จะโค้ง เนี่ยเขาเรียกว่าขอบโค้งเนี่ยเห็นปะข้างบนอ่ะมันได้ยี่สิบเก้าครึ่งแต่ขอบล่างมันจะได้สามสิบครึ่งอ่ะถึงเวลาเราสร้าง pattern ไงมันถึงต้องเผื่อเป็นสามสิบนิ้วครึ่งเพราะว่าเนี่ยข้างล่างมันจะใหญ่กว่าไงเขาเรียกว่าขอบโค้งค่ะแบบเนี้ย อ่ะทีนี้เมื่อเราตัดขอบเสร็จแล้วเราก็มาตัดผ้าที่เหลือนะคะ ผ้าที่เหลือเนี่ยอ่ะเราก็ดูเศษว่าเอออันไหนเราจะประหยัดได้นะ ก็เอาคู่นี้แล้วกันเนาะ เอออันนี้มันจะเหลือ มันจะเหลือเป็นอย่างเงี้ยเราก็เนี่ย วางขอบค่ะ วางขอบเลยนะ เนี่ยตัดสองชิ้นค่ะอย่างเงี้ยเอาไว้รีดขอบเลยเอาไว้รีดทีเดียวนะ เราก็ตัดออกมาเนี่ยค่ะ นี่ นี่ ตัดอันแรกอันนี้นะเดี๋ยวเราไปรีดแป้งเปียกนะคะ อ้อยมีสอนการเข้าโค้งเข้าขอบนะนี่ นี่ค่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็มาไว้เย็บกลับนะคะ แล้วก็เอาไว้ เสียดายเอาไว้เผื่อทำเย็บกลับขอบอะไรได้อีกชั้นหนึ่ง เราก็จะวางอย่างเงี้ยค่ะนี่ มันก็จะโค้งหน่อยมันจะเปลืองผ้าหน่อย นี่เราเสียดายอ้อยก็จะเนี่ยชอบเก็บผ้าพวกเนี้ยมันเวลามากลับขอบอะกับผ้าแบบอย่างอื่นที่ผ้าไม่พอเราก็ไปใช้ได้นะอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือเศษผ้าที่เราเก็บไว้ หรือถ้าลูกค้าขอคืนเราก็คืนไปถ้ามันเศษน้อยๆเนี่ยอ้อยก็จะไม่คืนหรอกแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเศษใหญ่อ้อยถึงจะคืนนะนอกจากบางคนขออะไรเงี้ยเพราะถ้าเศษพวกนี้บางทีเราเอาไว้กับโค้งกับขอบถ้าผ้าเราไม่พอเราก็ไว้ใช้ได้ นี่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ ขอบก็จะเป็นอย่างนี้สองชิ้นค่ะ เอาไว้รีดแล้วก็กลับขอบก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะการตัดนะคะก็เดี๋ยวอ้อยจะเย็บนะคะก็เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนเย็บนี่มันจะลงให้ดูไหมนะเพราะว่ามันง่ายมากเลยไงมันไม่ต้องอะไรมากเราไปเย็บตะเข็บสองข้างติดซิปแล้วก็ใส่ซับในเออแต่พูดถึงทุกคนก็อยากดูการใส่ซับในเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะตอนตัดนะคะ เดี๋ยวถ้าชอบก็ฝากติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ทักถามกันได้นะที่ Facebook ของอ้อยค่ะชื่อ Facebook วาสนาศรีกากีนะคะเป็นภาษาอังกฤษที่อ้อยขึ้นไว้เนี่ยก็คือถ้าอยากรู้งานตัดเย็บของร้านอ้อยไปติดตามได้ค่ะตอนนี้อ้อยกำลังลงงานเก่าๆที่ตัดตั้งแต่เกือบสิบปีที่แล้ว หกเจ็ด ปีที่แล้วพวกงานแบบชุด ชุดแบบเวอร์เวอร์เวอร์หน่อยอะชายยาวๆพวกหางปงหางปลาอ้อยกำลังรวมเป็นอัลบั้มอยู่ไงก็ไปติดตามงานของอ้อยได้นะคะ จ้ะ Facebook นี้เลยชื่อนี้เลยหรือว่าจะต้องการสั่ง pattern ก็สั่งได้นะคะที่เบอร์โทรนี้ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า แปด แปด ห้า สี่ สอง ค่ะก็เบอร์นี้นะจะใช้เป็นโทรเข้ามาหรือว่าจะเมมเป็นไลน์ก็ได้ค่ะก็คือใช้เป็นเบอร์โทรนะคะ ก็คือทักถามเข้ามาค่ะได้ค่ะว่าอยากได้แบบไหนนะเพราะอ้อยรับสร้าง pattern ทุกแบบเลยค่ะก็ราคาหรืออะไรก็ทักถามมาค่ะมันมีหลายราคานะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้งานแบบฟรีๆก็อย่างเงี้ยค่ะอ้อยก็เอางานหน้าร้านมาให้ลงให้ดูเลยนะคือตัดจริงเย็บจริงแล้วก็แบบเฉพาะนี่เลยอะทำแล้วก็เนี่ยลงมาให้ดูเลยว่าแต่ถ้าใครติดตามทาง Facebook อะก็จะรู้ค่ะว่าเอองานที่อ้อยโพสอะตั้งแต่เป็นชิ้นจนถึงเป็นตัวน่ะเออบางคลิปถ้าอ้อยมีเวลาอ้อยก็มาลงคลิปให้ดูกันอย่างเงี้ยค่ะก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะสวัสดีจ้า